3 2 1 go และครับผมเข้าไปโจมตีอย่างร้อนแรงนะตอนนี้ แต่ซอนเริ่มเป๋แล้วครับผม แล้วโจมตีเข้าไปที่ชั้นเอ็นแต่เกือบออกไปคู่กับไอ้ไม่เลยครับผมโอ้ชุบไปกินแข่งกับซอน แล้วเบิร์ดไม่เลยครับ
เบิร์ดค่ะ
โอ้ชุบ สีเขียวกันคู่เลยครับตัวแมวตัวอะไรเนี่ย ในชิว
อ่า
ฉลามก็กัดมังกรหรือว่ากำลังจะฉลาม เทลไซกับไนแลนด์ครับ ไนแลนด์จะสามารถทะลุ ใจแลนด์กับไอโกชุ
เคน้องโอ๊ค
ไหนชิวกับเทลไซก็สีเขียวเหมือนกันนะ เอาโจมตีกันอย่างรุนแรงครับผม คะแนนเป็นตัวไหนดูไม่ออกฮะตอนนี้แต่เหมือนไนชิวจะอ่อนแรงหรือเปล่าครับเนี่ย เอาล่ะโกชุ ตอนนี้เทลไซกับตัวต้องอยู่ไม่ นอกวงฮะเข้ามาโจมตีกระแส โจมตีอย่างรุนแรงเข้าไป แล้วเป็นหนึ่งโจมตีเข้าไปอย่างรุนแรงครับผมหลังจากที่น่ารักกันมานานนะ ไหนชิวเอาโล่กับฉลามเข้าไปครับผม ฉลามจะยืนไหวหรือไม่ฮะแต่ยังอึดอยู่ครับ ไม่ตก สันเอ็ดกับแอนซอนฮะมังกรกับฉลาม ไอแลนด์เป็นโอเวอร์ไปอีกครับ จะเป็นคนจำใช้ครั้งนี้ไหมจะจบลงแค่นี้เลยหรือเปล่า
เอาละครับลูกที่หนึ่งคะแนนแรกใครจะได้ไปก่อนใครจะได้เปรียบกับตัวดำซ้อนตัวแรกระหว่างก็ใช้สีเขียวของฝั่งน้องโอ๊คและตัวออริจินอลเป็นของฝั่งน้องน้ำค่ะตอนนี้นะคะยังคงโจมตีกันอย่างต่อเนื่องอยู่ที่กลางสนามค่ะเรียกได้ว่าชิงกันไม่ลงจริงๆคะแนนแรกน้องโอ๊คชูเลย ลูกที่สองนะตอนนี้จะเป็นคะแนนเสมอได้หรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนที่2 5
แต่พอเข้าโจมตีอย่างดุดันด้วยโดนสวนกลับมาได้
โอเคกระเป๋าหนึ่งโวนะ
ไปที่หมดแรงกันก่อนครับผมในรอบนี้กับแลนซอสกลางก็ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย
ตอนนี้เราจะโดดอยู่
แลนซอสจะไหวหรือเปล่าครับ แต่ต้องรอปฏิหารย์ในการเบิร์นแล้วครับ และเข้าไป
โอเค
ส่วนในไรนี่คือสแปโร่เกือบตกโค้งไปกันไปทั้งคู่ครับแต่ยังกลับมาได้ฮะ แอโร่ จะปิดสักหน่อย แล้วเป็น
เปิด
สามารถกินยมทูตได้หรือเปล่าต้องมาดูกันฮะ ตอนนี้เฮลไซกำลังจุดอยู่หน้ากลางสนามครับเฮลไซเข้ามาเร็วขึ้นหน่อยฮะเฮลไซไล่ที่ออกไปครับผมเข้ามาชัดอย่าเข้ามา
โอเคมา เปิดเรียบร้อย
แล้วเป็น เฮลไซโจมตีกันเลย บอล ช้างเอกกับเฮลไซครับผม ฉลามจะกินยมทูตได้หรือเปล่าฮะหรือยมทูตจะเอาโซ่ลากฉลามลงไปฮะต้องมาดูกันครับ เราโจมตีอย่างรุนแรงครับแล้วยมทูตเอาวันโกชุด ชาร์กแอโร่เจอกับฉลามครับผม แล้วเป็น
บอลช่วยเลย ทีแรกทีเอวอแม่บอกเลยนะเข้าบางครั้งค่ะสองค่ายตอนนี้ตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋กันอยู่นะคะตรงขอบสนามนั่นเองค่ะเอาละค่ะบางท้ายสีเขียวเป็นของฝั่งน้องโอ๊คค่ะสีแดงเป็นของฝั่งพี่กล้าลูกนี้คะแนนแรกเป็นของใครดูจากทรงแล้วค่ะเป็นของโอเคพี่กล้า ลูกนี้เป็นลูกที่สองนะตอนนี้นิสสันแอโร่เป็นของฝั่งพี่กล้าค่ะแล้วก็เปลี่ยนตัวเดี๋ยวซ้ายนั้นเป็นของฝั่งน้องโอ๊คค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ นะคะและคะแนนนี้เป็นโกส เอาละค่ะโอ้โหผมรุนแรงมาก SC Finish เรียบร้อย
ชุด มีตังเอามือให้และตัวชุด ตีมือไปฮะ
โอเค